สวัสดีค่ะ แม่บ้านไทยในต่างแดน UK นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ swimming pool สระว่ายน้ำนะคะ ดูโซฟีกับมาฟิล โอ้ well done so that Matthew over there, Sophie is still there. Alright. สระว่ายน้ำที่หมู่บ้านค่ะ วันนี้แม่ไม่เล่นด้วยจะไปตลาด เดี๋ยวจะไปตลาดเดี๋ยวไปถ่ายวิดีโอตลาดให้ดูนะคะ เล่นน้ำกับพี่ยอด กับพี่โมเม Well done, darling. โอ้มันเก่งตัวละมันมาเงยหน้าขึ้นเลย เอาโซฟีเอาทอหายใจ หายใจทางปาก I think you can do diving now, like a look from there. Well done. เก่งได้แม่แม่เห็นโซฟีว่ายน้ำแล้วแม่นบ่
เนี่ยเออเก่งเก่งจังเลย
เดี๋ยวนี้แฮงเอาอย่างก่อนแนวมาดูด อันมันหายใจทางปากแม่อันนี้เลยมา
จำจำ
เอา don't throw like that. ยอดเลี้ยวเบิ่งน้องนั่นล่ะ
บ่เบิ่งน้องแล้วก็ไปเบิ่งแต่กัน
<laughs>
น้องไปยังคือตายบ่ของว่าได้จะถามยายหน่อยกัน
Mommy, if you want the phone, it's over there.
จื้อซอยแม่เนี่ย 1337
1337 อู้อู้ Are you alright? Are you hurt or not? Doing reconnect. I play something wrong again. Right, okay. Oh, let me look your leg.
It's okay.
You hurt or not?
No.
Alright, fine then.
Right, see you in a minute. Mommy gonna go to the market, okay? See you later. All right. Bye.